ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูประกาศ สมาธิคุณ เจ้าวาดวัดสุวรรณประสิทธิ์ เจ้าคณะแขวงบึงกุ่ม ท่านพระเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ท่านพระนวกะที่รักทุกรูปครับ ผมขอแสดงความชื่นชม ขอแสดงความยินดี กับเพื่อนพระนวกะทุกรูป ที่ได้มา บวช ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นับได้ว่าหาได้ยากมาก คนที่บวช เอาพรรษา ทุกวันนี้บวชกันเยอะมาก วัดหนึ่งยี่สิบองค์สามสิบองค์ห้าสิบองค์ร้อยองค์ก็มี แต่ อยู่จำพรรษาอย่างพวกเรานั้น ไม่มี วันผมขอต้องต้องขอชื่นชม พวกท่านทั้งหมดนี่นะ ที่บวชจำพรรษาสามเดือน แล้วก็เมื่อบวชมาสามเดือนเนี่ย เราก็ได้รู้เยอะๆได้รู้ศึกษาธรรมวินัยได้ศึกษาประวัติพระพุทธเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะ เอาง่ายๆว่า คนที่บวช ห้าวัน สามวัน เจ็ดวันสิบห้าวันเดือนหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่สนใจจริงๆนะ ผมว่าไม่ได้อะไรเลย ห่มผ้ายังไม่เป็นเลย อันไหนห่มดองอันไหนห่มเฉียงอันไหนห่มคลุม อันไหนห่มอะไรผมว่ายังยังไม่เป็น ที่เป็นได้ก็คืออาศัยพระ พี่เลี้ยงนี่เนี่ย เพราะฉะนั้น พวกท่านเนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดนะที่ได้บวชจำพรรษาสามเดือน วัน ผมต้องขอขอบพระคุณขอบคุณท่านท่านเจ้าคณะพระสังฆาน สังฆาธิการเจ้าวาดทุกรูป ที่ให้การสนับสนุนในด้านการอบรม เสริมความรู้พระนวกะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผมต้องขอ กราบอภัยด้วยที่มาไม่ทัน ช่วงเวลาเปิด เนื่องจากว่าวันนี้รถติดมากๆนะแม้ว่า วันนี้เป็นวันหยุด แต่เผอิญ ผมนั้นอยู่ที่ วัดโพท่าเตียน ช่วงก่อนที่จะผมจะออกมาเนี่ย สี่สิบนาทีนะจากวัดโพกว่าจะมาถึงขึ้นทางด่วนได้เนี่ยสี่สิบนาทีเพราะว่าวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเข้ามาที่วัดพระแก้ว ช่วงที่ออกมาก็ช่วงจะ เสด็จกลับพอดีนะครับ เพราะนั้น ก็อยากจะขอความเมตตา เพื่อนพระนวกะทุกรูป ในช่วงห้าวันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ถ้าไม่มีภารกิจที่ไหน มา นั่งคุยกันนั่งสนทนาธรรมกัน นั่งอบรมกัน จะเกิดประโยชน์กว่าที่เราอยู่ที่วัด เราอยู่ที่วัดเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่า ช่วงบ่ายโมงถึงสี่โมงห้าโมงไม่ทำอะไร ยังดีก็จำวัดแต่ถ้าเรามาอยู่ที่เนี่ย เรายังได้พบ เพื่อน เจอวัดสุวรรณประสิทธิ์เจอวัดบุญศรีมุนีกรเจอว่า วัดพิชัยเจอวัด บางเตยเจอวัดนวลจันทร์เราได้คุยกัน มาได้สนทนากัน แต่ถ้าอยู่วัดก็กุฏิกุฏิใครกุฏิมันนะครับ เราก็ได้ ความสามัคคีของหมู่คณะด้วยท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการก็ได้มาคุยกันด้วยมาแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันและโดยเฉพาะ ท่านวิทยากร เราก็ หาวิทยากรที่มี ความรู้ความสามารถ ที่มีคุณภาพ เรียกว่าเป็นวิทยากรแนวหน้าวันวันนี้นะผมเชื่อว่า ท่านวิทยากรวันนี้เป็นวิทยากรแนวหน้า ผมว่าในปัจจุบันนี้ ถ้าจะเป็นว่าจะเป็นนักเทศน์ หรือเป็นพระวิทยากร ก็คงไม่มีใครเกิน ท่านเจ้าวาด วัดละหาร อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ท่านเป็นนักเทศน์ นักสอน ที่มีคุณภาพเพราะนั้นท่านมีเวลา ถึงสาม ถึงบ่ายสามโมงนะ ผมก็คงไม่ ใช้เวลามากนะใช้เวลาไม่เกินจากนี้ไป แต่นอกจากนี้แล้วผม ขอเปิด การอบรมเสริมความรู้พระนวกะประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอให้ท่านทั้งหลาย พยายามมาให้ครบ ทั้งห้าวัน ถ้าใครไม่ครบเนี่ย เหมือนกับว่า เราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบพระคุณครับ